ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าท่านก็ให้เราเน้นเข้ามาหาศีล เน้นเข้ามาหาข้อวัดข้อปฏิบัติ เน้นเข้ามาของแต่ละคนแต่ละท่าน มามีเจตนาที่จะละบาปทั้งหลายทั้งปวง ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจเรา ตั้งแต่ในอดีต ภพชาติมันถึงจะหมดได้ ถึงจะหยุดได้ เราต้องไม่ทำบาปทั้งปวง เรามาทำแต่ความดี ทำบุญทำกุศลให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ด้วยความตั้งอกตั้งใจ การรักษาศีลก็ต้องชัดเจนด้วยเจตนา ด้วยความตั้งใจ การกระทำใดๆ ถ้าเราไม่มีเจตนา เราไม่ตั้งใจก็ถือว่าไม่มีเจตนา อันนั้นมันก็ไม่เป็นบาปไม่ผิดศีล เราต้องรักษาศีล เราต้องตั้งใจ รักษาจริงๆ ปฏิบัติจริง มันถึงจะเป็นศีล ไม่เป็นศีลปตปามาส ก็คือการเป็นศีลลูบๆคำๆ เป็นศีลครึ่งๆกลางๆ มันก็เลยไม่มีความมั่นอกมั่นใจ สิ่งที่สงสัยอยู่ว่าผิดหรือไม่เนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ให้เราทำนะ ถ้าเราทำไปแล้ว แม้สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่ผิด ท่านก็บอกว่านี่แหละมันเป็นสิ่งที่ผิด เพราะว่าผิดในข้อที่เราเนี่ยยังมีความลังเลสงสัยอยู่ ก็ผิดที่ใจของเราเนี่ยยังเศร้าหมองอยู่ พระพุทธเจ้าท่านให้เราทุกคนเน้นไปสู่เจตนา เน้นไปที่หัวใจนะ เพราะว่าพระธรรมพระวินัยนะ มันก็มีมากมาย บัญญัติออกมา เพื่อบังคับจิตใจของคนส่วนมาก ของคนหมู่มาก ไม่ทำผิดอันหนึ่ง ก็ไปทำผิดอีกอันหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านถึงให้พระของเรา เอาธรรมมาตัดสินพระธรรมวินัย เพื่อเป็นสิ่งที่จะตรวจทาน ธรรมวินัยก็ได้แก่ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อการสะสมกองกิเลส เป็นไปเพื่ออัตตาตัวตน ธรรมเหล่านั้นไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ อยากดัง อยากอวดอยากโชว์ อยากดีอยากเด่น วางมาดวางก้าม ชอบอวดชอบคุยขี้โม้เนี่ย ไม่รู้ว่าตัวเองรู้ ก็บอกว่าตนเองรู้ ไม่เห็นก็บอกว่าตนเองเห็น ต่อหน้าละดี ลับหลังใช้ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ท่านให้เรามาปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ากัน ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคุกคี ด้วยหมู่คณะ ธรรมเหล่านั้นก็ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คนเราน่ะ มันก็อยู่ด้วยกันเป็นหมู่คณะ เป็นครอบครัว เป็นหมู่บ้านเป็นสังคม จนเป็นประเทศชาติ ก็เพื่ออยู่ร่วมรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ก็เพื่อดูแลช่วยเหลือกันนะ อยู่วัดก็ดูแลช่วยเหลือกัน เพื่อเอาตัวรอดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อย่างเรามาบวชมาปฏิบัติธรรมร่วมกัน พระพุทธเจ้าท่านก็ให้เรามีจิตใจ อยู่กับเนื้อกับตัว ให้เราอยู่กับตนเองให้มากๆ ให้เรามาฝึกจิตฝึกใจ ฝึกเจริญสติสัมปชัญญะ ไม่ว่าจะทำอะไร เดินจงกรมนั่งสมาธิ หรือว่าทำกิจกรรมใดๆก็ตามท่านก็บอกว่า ให้เราเนี่ยรู้ตัวอยู่ว่าเรากำลังทำอะไร ก็ให้อยู่กับเนื้อกับตัวนะ อยู่คนเดียวเนี่ย ถ้าเราอยู่กับเพื่อน หรือว่าอยู่กับหมู่คณะมาก เราก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ฝึกจิตใจให้สงบ ถ้าเราส่งใจไปข้างนอก คุกคีกับคนนู้นคนนี้ โอกาสที่จะทำอะไรละเอียดละเอียดมันก็ทำไม่ค่อยได้ อย่างการพิจารณาที่ลึกซึ้งมันก็ไม่อาจที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ละเอียด ต้องอาศัยความสงบ อาศัยความวิเวกจากหมู่คณะ เพื่อเจริญสติสัมปชัญญะเพื่อพัฒนาตนเอง ธรรมะมันต้องอาศัยความสงบบ้างนะ เพื่อทบทวนชีวิตจิตใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศีล เรื่องการขาดตกบกพร่องของเรา ว่าเราจะแก้ไขอันใด ปรับปรุงอันใด ถ้าเราไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องเนี่ย มันก็จะทำให้จิตใจของเรามีกำลังมาก อย่างเรามาบวช ถ้าเราไม่ปรับปรุงเข้าหาความสงบ เข้าหาความวิเวก เราสวดมนต์ก็สวดไม่ได้ ให้พรก็ให้ไม่ได้ สวดมาติกาอภิธรรมก็สวดไม่ได้ สวดพระปาติโมกข์ก็ไม่ได้ จะไปเรียนอภิธรรมนักธรรมตรีโทเอก เรียนพระไตรปิฎกก็ไม่ได้ เพราะเราเป็นคนคุกคียังไม่ปลีกตัวเข้าหาความวิเวก จะพัฒนาตนเองให้ได้มรรคผลพระนิพพานก็ไม่ได้ เพราะว่ายังคุกคีกับคนนู้นคนนี้อยู่ มันไม่มีการประพฤติปฏิบัติ อนาคตของความเป็นมนุษย์มันก็มีแต่ทรุดกับเสื่อม ก็เลยหาความเจริญไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสไว้ว่า ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคุกคี ธรรมเหล่านั้นไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อสะสมกองกิเลส ธรรมเหล่านั้นก็ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน คนเหล่านี้มันก็ยึดมั่นถือมั่นนะ มีอะไรก็ยึดมั่นถือมั่น มีบ้านก็ยึดถือในบ้าน มียศมีตำแหน่งก็ยึดถือในยศในตำแหน่ง ข้าวของเงินทอง ก็ยึดถือ ในข้าวของเงินทอง ไม่ยอมเสียสละแบ่งปันผู้ที่เดือดร้อน มีลูกหลานก็ยึดถือในลูกในหลานของตนเอง พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่า ให้เรามีได้ แต่มีทางจิตทางใจของเรา อย่าไปยึดถือ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ของเรานะ มันก็เป็นของชั่วคราว มันไม่มีอะไรที่จะ อยู่กับเราไปได้นาน มันไม่จากเราไปเราก็ต้องจากมันไป มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน เพราะเรามีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่ก็เป็นธรรมดา มีความตายก็เป็นธรรมดา เราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวง นี่ก็เป็นธรรมดา ท่านให้เราฝึกปล่อยฝึกวาง ความโกรธ เราก็อย่าได้เอามาสะสมไว้ในใจของเรา ความเครียด เราก็อย่าได้เอามาสะสมไว้ในใจของเรา ความอิจฉา ความพยาบาทความรัก ความชอบ เราก็อย่าได้เอามาสะสมไว้ในใจของเรา ท่านให้ถือว่ามันเป็นบทเรียน เป็นบททดสอบในชีวิตประจำวันของเราเท่านั้น อย่างเราใช้สอยเงินทองต่างๆ ก็เพื่อเป็นเสบียงในการสร้างความดีนะ ในการสร้างบารมีทางจิตทางใจ ไม่ให้เราลุ่มหลงน่ะ ถ้าเกิดเราลุ่มหลงเนี่ยมันเป็นการสร้างกองทุกข์ เป็นการสร้างกองกิเลส พระพุทธเจ้าท่านสอนเรานะ บอกให้เราปล่อยวางกันทุกๆวัน อย่าได้ยึดถือสิ่งใดไว้ในใจ อย่าให้มีความทุกข์ในใจของเรา เพราะว่ามันเป็นบาป ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานะในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเราฝึกใจให้ดี ได้ปฏิบัติที่จิตที่ใจ ให้ถือว่าชาตินี้เป็นชีวิตที่ดี เป็นชีวิตที่ประเสริฐที่พวกเราเนี่ย ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบครูบาอาจารย์ที่ดีที่ประเสริฐ ให้ถือว่าเป็นชีวิตที่เราได้เกิดมาเพื่อสร้างความดี สร้างบารมีกัน เราสะสมกองกิเลสมานานแล้ว หลายภพหลายชาติแล้ว ให้เรามาเอาออกจากจิตจากใจของเราเนะเน้นเข้าหาที่ปัจจุบัน เพราะว่าอดีตมันก็ผ่านไปแล้ว เมื่อวานก็ผ่านไปแล้ว มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตพรุ่งนี้ก็ยังมาไม่ถึง เราไม่ต้องไปคิดมากอะไร ให้เรามาทำดีที่ปัจจุบันขนาดนี้แหละ ที่พวกเรานั่งสมาธิทำสมาธิกันอยู่ เพื่อให้ เราเนี่ยได้ละกองกิเลส ที่เป็นอัตตาตัวตนของเราออกไปจากจิตจากใจของเรา การสะสมกองกิเลสถือว่าเป็นบาป ถือว่าเป็นการสะสมบาป เป็นการกระตุ้นให้เราเนี่ยต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันยาวนาน เหมือนกองเพลิงที่มีอยู่กองหนึ่ง ถ้าเกิดเราเอาฟืนไปถาถมเข้าอีก เอาน้ำมันไปสาดใส่เข้าอีก เพลิงนั้นมันก็ไม่มีวันดับนะ ทำเหล่าใดเป็นไปเพื่อสะสมกองกิเลส ทำเหล่านั้นไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทำเหล่าใดเป็นไปเพื่อ เป็นบุคคลเลี้ยงยาก นั่นก็ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่วินัยของพระพุทธเจ้า มนุษย์คนเรานี่แหละ เป็นบุคคลที่ อยู่ยากกินยาก มีความทะเยอทะยานอยาก อยู่ด้วยความเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่ การไปการมาก็ล้วนแต่เบียดเบียน เบียดเบียนทั้งสัตว์เล็ก ทั้งสัตว์ใหญ่ แล้วก็เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แม้แต่ปลาในน้ำ นกบนท้องฟ้า ปลาในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เราก็ยังไปจับมากินหมด พระพุทธเจ้าท่านถึงได้ตรัสภาษิตไว้ว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง คือการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา ให้เราทำกุศลให้ถึงพร้อม ผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงยากเนี่ยต้องกลับมาแก้ไขตนเองนะ ไม่ทำอะไรตามความอยาก ทำอะไรตามกิเลสของตัวเราเอง เพราะว่ามนุษย์ที่เกิดมาก็มีพ่อมีแม่ มีบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมา ส่วนใหญ่เนี่ยก็อาศัยการเบียดเบียนผู้อื่น บริโภคผู้อื่น อาศัยแรงงานผู้อื่น ท่านถึงให้เราเนี่ยมาเบรกตนเอง มาหยุดกันทำบาปทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้เป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้อง เห็นแก่การกินการนอน ให้เราหันมาปรับปรุงตนเอง ให้มีศีลห้าเป็นที่ตั้ง พัฒนาตนเองให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปก็คือ ให้เรามีศีลแปด ในวันพระ8ค่ำ ในวันพระ15ค่ำ ให้เอาศีลอุโบสถเนี่ยมาเป็นที่ตั้ง เพื่อยกระดับจิตของเราให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก สำหรับญาติโยม สำหรับสามเณรก็ให้ถือศีล10เป็นที่ตั้งตลอดไป สำหรับพระ ท่านก็บอกให้เอาศีล227ข้อเป็นที่ตั้งตลอดไป พระเราต้องตัดหมด อารมณ์เรื่องทางวัตถุทางโลกเนี่ยต้องตัดหมด มาเอาความสุขในการรักษาศีล ในการมีศีลในการเสียสละ ในการเป็นผู้ปล่อยผู้วางทางจิตทางใจ ถ้าเรามาประพฤติปฏิบัติครึ่งๆกลางๆ มันก็ได้ครึ่งๆกลางๆก็ได้แต่ศีลปตปามาสไป ถ้าเราไม่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ส่งจิตใจออกไปข้างนอก ส่งจิตใจออกไปทางโลกเนี่ย ก็ถือว่าเราเป็นคนเลี้ยงยากสอนยากนะ ไปแปลธรรมวินัยเนี่ยมาหากิเลสตนเอง ถ้ามันมีความหลงความอยาก แสดงว่าเราเนี่ยยังใช้ไม่ได้อยู่ เรายังถูกย้อมด้วยอำนาจของความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจอยู่ ด้วยอำนาจของความมีอัตตาตัวตนอยู่ เราเป็นพระเป็นนักบวช เป็นคนเฒ่าคนแก่ เป็นผู้ที่ตั้งใจสร้างบารมี พระพุทธเจ้าท่านก็เมตตาพวกเรา ให้เราเนี่ยเน้นเข้ามาหาข้อวัดข้อปฏิบัติ มาพากันตั้งใจทำความเพียรกัน เราไม่ต้องไปวิ่งหาพระนิพพานที่ไหน เพราะว่าพระนิพพานก็อยู่ที่ข้อวัดข้อปฏิบัติของเรา อยู่ที่การกระทำของเรา ถ้าเราไปแก้ไขที่คนอื่นเนี่ย มันไม่ถูกท่านบอก เพราะว่าแก้ไขคนอื่นมันก็ ไม่จบ คนอื่นมันมีเยอะมากกว่าตัวเรา เราอยู่วัดเราอยู่ร่วมรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ก็ขอให้เราสร้างบารมีเหมือนเหมือนกัน วันนี้เป็นวัน มงคลสำหรับเราทุกคน พระพุทธเจ้าท่านก็ให้เราหันมาหาศีลหาคุณธรรม พากันสร้างความดีสร้างบารมี อย่าให้หัวใจของเราเนี่ยพุ่งพ่านแตกสลาย ให้กลับมาหาตัวเอง กลับมาหาข้อวัดข้อปฏิบัติ ชีวิตของเรามันต้อง แก่ต้องเฒ่าไปทุกวัน ถ้าเราไม่ตั้งอกตั้งใจ มันก็จะไม่ทันเวลาไม่ทันการนะ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าอย่างนั้นน่ะ